สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้จอดหลายวันครับ เป็นเดือนละมั้ง เดือนกว่ามั้ง เดี๋ยวอาจารย์ระบีก่อนเลยพี่
เราก็จะมาปลูกตรงที่เราไถตรงนี้เลย ขออาจจะ
คนขับคนใหม่ครับ
เอาจัดเอา ครับโอ้มีล้อเหล็กตัวนี้ นี่มันล้อเหล็ก
คนขับคนใหม่ครับคนนี้เลย มีน้ำไหม นั่นเด้อน้ำ น้ำเรามีอยู่
ขอน้ำ นะขอน้ำหน่อยนะครับ
อันนี้น้ำ เราใช้ตรงนี้เลยครับเดี๋ยวอาจจะระบีกัน โอ้ดู พริกเขาไหมโคตรพริกเลยแซม คือหน่วยใหญ่ตัว อ่าปลูกกินเองครับในบ้านเลย ฮะ
แล้วแต่ยี่ห้อ
ครับ เดี๋ยวให้อัจจารบีเลยครับคนขับคนใหม่
คนใหม่แต่หน้าเก่า หน้าเก่า คนเก่าคนใหม่มีแต่หน้าเก่า
เฮ้ย นี่มา อ่าขุด ขุดหลุม ขุดหลุม อ่าปลูกมะพร้าวครับ ประมาณร้อยกว่าหลุมนี่แหละ ฉีกเอาฉีกเอา กัดเลยวะ
กินแป๊บได้ไหม
ได้กินเลย เก็บไว้ดีๆเด้อ ราคามันแพง แพงอ่ะ รถจอดตั้งหลายวันไม่ไม่ล้างเลย ไม่ล้างรถเลยนะ
โอ้เขาล้างจะสะอาดแล้ว
เดี๋ยวมาดูตูด
อุ้ยดูดูน้ำทำไมกิน
โอ้ เจาะบาดาลเหรอ
อ๋อพอเอ็งไปจุยลองอันนี้เลยปะเอ็งล้าง
อันนี้น้ำออกตลอดเลยป่ะ
อ่า
เออทำไมฮะ อ๋อ น้ำมันขุ่นเนาะ เนี่ยโครงการเขาปลูกมะพร้าวนะ
อยากกระแตนี่ที่ยีนาวะ
อันนี้อันนี้เท่าไหร่
อันเจกีจอม
กี่นิ้วเนี่ยสี่นิ้วป่ะหก หกนิ้ว
การเกษตรทีแล้ว เลยกระเตี้ย
ต่อตรงนี้ไม่เอาป่ะ ไม่มี
คือขึ้นเอง
รถของเราจะไม่บลูทูธนะ
บลูทูธครับบลูทูธ
อ่าดูดูดูก็ใส่เลย เฮ้ยอันนี้เป็นหลุมก็กดกดหน่อยวะกดให้มัน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกรูนึง
อีกรูหนึ่งวะ ไม่เปื้อนมือครับ
มันพาไปไอ้เอ๋ เลยหลายรอบเลยแบบ
ก่อนทำงานครับต้องอัดก่อน
ไม่ได้เห็น
โอ้ยอันนี้เขาน่าจะเนี่ยใส่แผ่นชิมได้ดิหนึ่งแผ่นนั่นเนี่ยเนาะ
อยู่แล้วว่าการออกไข่ของไข่ไก่มันเป็นยังไง
ใช่ไหม
เนาะ
ไอ้โน่ ไอ้โน่พันพันตกจากกระโปรงเลยโคตรหรู ก็เคย
เฮ้ยล้นออกแล้ว เฮ้ยทางนี้ทำไมไม่ออกวะ
อืมเอาเงี้ย
บอก
แต่มันก็วิ่งไปหากัน
บอก มันวิ่งไปหากันวะ
ใช่ครับ
ช่วยกันกิน หาเลยเดี๋ยวบอก อีก เฮ้ยเนี่ยนี่นี่มันเริ่มขยับแล้วพอละ <laughs> ดูเหล็กของเราครับ ไม่ได้ไปซื้อใหม่มันเสียยี่ห้อหมดเลยอะ
อะไร
เนี่ยไอ้เหล็กเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องซื้อขนาดนี้ โอ้เริ่มใสแล้วครับ
ตั้งนานแล้ว มันหลายปีแล้วปีก็สามสิบกว่า
น่านดับอัตโนมัติครับตั้งเวลาไว้
เดี๋ยวรอเชมาจะดูจะไปซื้อ
เอ้ยไม่ได้เอาไอ้นั่นมาบ่
หึ
ไอ้เช็ดชู่อะไรที่แซมสั่งมา
อ๋อ
เฮ้ยไอ้นี่มันจะหลุดบ่วะ
อะไร
น็อตเนี่ย
ไม่รุดไม่รุดมันมีน็อตคู่อยู่ แล้วไอ้นี่ไม่ทำอะไรโรย
เดี๋ยวมาดูตรงนี้จะเช็ดบ่อยมาก โอ้ยเปื้อนดูโอ้ดูตาย
แต่ที่
แพ็กมันหย่อนอะ แต่เขาไม่ให้อัดตึงนะ อัด พอประมาณครับนิดเดียว ปึ๊บ พอละพอละพอละ โอเคแค่นี้แหละ เพราะรถมันเก่าครับต้องอัดแค่นี้แหละถ้ารถใหม่ๆเขาอาจจะมาตึงๆ โอ้ยอันนี้ก็เช็ดออกแล้วครับถ้าทายจาระบีไว้นะ เช็ดออกหมดแล้วครับ โอ้ยตูดสวยแล้ว เฮ้ยเอาอะไรเช็ดวะจาระบีเนี่ย
เอาก็ล้างเรียบร้อยแล้ว
โอ้แน่นอนแต่ว่า มันก็ดูตูดใหม่ขึ้น อ่ะเดี๋ยวตอนโรงงานเดี๋ยวเราจะพามาดูอีกทีว่าเราทำอะไรครับในเนื้อที่ประมาณสองไร่
ไอ้นุ๊กไม่